สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอย อัจฉริยาเปิดใจพูดถึงอดีตสามีแยกทางกันมานานหลายปีแล้วสำหรับคู่ของอ่ำ อัมรินทร์กับอดีตภรรยาจอย อัจฉริยาแต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีที่สุดของลูกสาวสุดที่รักน้องแอลลี่ อชิรญาถามว่าตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างจอยตอบว่าก็ดีค่ะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดจอยว่าทุกคนที่มีชีวิตคู่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้แต่ให้เป็นแฟนกันเฉยๆน่าจะทราบดีว่าเวลาเราอยู่กับใครใกล้ชิดกันมากๆมันย่อมต้องมีปัญหาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความราบรื่นตลอดเวลาการที่แต่งงานมาสิบกว่าปีรู้จักพี่อ่ำมาก่อนหน้านั้นอาจจะมีการไม่เข้าใจและเราอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันเป็นปัญหาพอเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัวเราอาจจะคิดไปเองตรงที่ไม่ค่อยพูดคิดว่าช่างมันเดี๋ยววันหนึ่งคงผ่านไปพอมันสะสมไปเรื่อยๆจนเรามานั่งคุยกันว่าต่างคนต่างไม่สบายใจเลยตกลงแยกกันไปก่อนไหมให้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันใหม่เธอยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่ได้รู้สึกเสียเวลาเพราะระหว่างที่อยู่ด้วยกันได้เจอทั้งเรื่องดีและไม่ดีเป็นเรื่องปกติตอนนี้ก็ชินแล้วกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกคนเดียวอาจจะแปลกบ้างแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วทำอะไรสบายมากขึ้นด้วยซ้ำด้านกิจการของตัวเองก็มีหลายตัวทั้งของที่บ้านด้วยลูกสาวน้องแอลลี่เข้าใจถึงเหตุผลของการแยกทางกันเราก็พยายามไม่ให้เขาขาดไม่มีปัญหาอะไรเขาคิดถึงพ่อเขาก็โทรหาเวลาดูลูกไม่ได้แบ่งแบบชัดเจนอยู่ที่ใครว่างมากกว่าเรื่องค่าเลี้ยงดูไม่ได้โฟกัสเรื่องตังไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะเราเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วเราทำหน้าที่ของพ่อแม่ทุกอย่างที่เราทำเพื่ออนาคตของลูกพ่อเขาก็ส่งให้ปกติก็ตามหน้าที่แต่ไม่ขอบอกว่าเท่าไหร่ตอนนี้แอลลี่ก็โตแล้วเราโฟกัสลูกสาวเพราะต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยลูกก็รู้ตลอดแอลลี่ไม่ได้ต่อต้านเราเล่าให้ฟังตลอดและพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตอนนี้หัวใจไม่ได้ชมพูนะเพราะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วคือมีนะแต่แบบให้กำลังใจกันเป็นคู่คิดที่ดีแบบนี้มากกว่าเรื่องแต่งงานไม่ได้คิดเลยคุยกันแล้วว่าแบบนี้ไปก่อนขอโฟกัสลูกก่อนล่าสุดทำเอาสาวแอลลี่ฮอตแบบสุดๆแถมมีข่าวเมาว่าโกยค่าตัวไปห้าสิบล้านหลังจากที่คุณแม่คนสวยลงรูปลูกแต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องแอลลี่ลูกสาวสุดที่รักของตัวเองพยายามทำตัวเหมือนนางเอกซุปตายายาอุรัสยางานนี้ร้อนถึงคนเป็นแม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเลยอ่ำออกมาเผยว่าจอยเขาดีกับผมมากนอกจากดูแลลูกดีแล้วเขารับโทรศัพท์ไลน์ผมตลอดเขาพยายามช่วยผมตลอดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ